ด้วยการเล็งเห็นถึงประโยชน์ที่จะให้เด็กๆได้มีพื้นที่ในการเล่นและออกกำลังกาย สร้างความสุขร่วมกันในครอบครัว ในพื้นที่ใจกลางเมือง เพื่อให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้ง่าย คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยดรวิชิต สุรพงษ์ชัย นายกกรรมการธนาคารไทยพาณิชย์ ร่วมเป็นประธานเปิด สนามรวมสุข สนามจักรยานขาไถสำหรับเด็กแห่งแรกในสวนสาธารณะของกรุงเทพมหานคร ณ สวนวชิรเบญจทัศน์ หรือสวนรถไฟ
วันนี้ก็มาร่วมกิจกรรมของทาง เอส ซี บี กับกรุงเทพมหานครนะคะ ในการเปิดสนามรวมสุขอะค่ะ ก็น้องก็จะมาร่วมเล่น balance bike ค่ะ
ก็ได้ข่าวมาค่ะว่าที่เนี่ยเขาเปิดสนามขาไถใหม่ มีตรงนี้ดีใจมากเลยค่ะ มันใกล้บ้าน
เวลาเข้าไปคงได้เจอเพื่อนๆที่อยู่ในวัยใกล้เคียงกัน ก็น่าจะได้รับสังคมที่ดีกลับมาค่ะ แล้วก็คิดว่าในครั้งหน้าเขาคงมีความประทับใจในการออกกำลังกาย
เอส ซี บี ก็จัดงานได้ดีเลยครับ ก็คือสามารถ walk in เข้ามาให้เด็กมาเล่นได้เลย
วันนี้ธนาคารไทยพาณิชย์รู้สึกต้องบอกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจนะครับที่มีส่วนในการส่งเสริมสนามรวมสุขเนี่ยเป็นสนามปั่นจักรยานที่เรียกว่าได้มาตรฐาน อันนี้สืบเนื่องมาจากที่ธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยเราได้ทำเรื่องโครงการเจริญสุขมงคลจิตในแนวความคิดนั้นเนี่ย เอามาใช้ได้ในสวนที่อื่นด้วยของกทมที่นี่จะเป็นสวนแรกนะครับแต่สำคัญมากนะที่จะให้เด็กเนี่ยเริ่มที่จะพัฒนากล้ามเนื้อความแข็งแรง แล้วก็มีความรู้สึกที่จะ ชอบธรรมชาตินะครับไปเกิดประโยชน์กับชุมชนเกิดประโยชน์กับสังคมวันนี้ธนาคารไทยพาณิชย์ก็จะขอมอบสนามรวมสุขสนามจักรยานขาไถสำหรับเด็กณสวนวชิระเบญจทัศน์เนี่ย ให้แก่กรุงเทพมหานครเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์แล้วก็หวังว่าสนามนี้จะเป็นศูนย์ รวมความสุขสมชื่อ ให้เยาวชน อันนี้เราก็ภูมิใจที่มีส่วนร่วมในเรื่องนี้ขอขอบคุณนะครับ
ซึ่งธนาคารไทยพาณิชย์ได้ให้การสนับสนุนจัดสร้างและมอบสนามรวมสุขให้เป็นสาธารณประโยชน์แก่กรุงเทพมหานคร เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็กเล็กอายุระหว่าง สองถึงห้า ขวบ ทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ เป็นศูนย์รวมความสุขและความสัมพันธ์อันดีของครอบครัว ภายใต้บรรยากาศความร่มรื่น บนพื้นที่สีเขียวของกรุงเทพมหานคร มีขนาดพื้นที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร เลนกว้าง หนึ่งจุดแปด ถึง สอง เมตร ระยะทางประมาณ สามร้อยแปดสิบสาม เมตร ออกแบบและจัดสร้างโดยบริษัทจัดการลู่ปั่นวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ในการบริหารจัดการสนามลู่ปั่นจักรยาน เจริญสุขมงคลจิต บริเวณท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ธนาคารไทยพาณิชย์ผมว่ามีบทบาทสำคัญมากก็ขอบคุณที่กรุณาให้กิจกรรมดีๆนะครับผมคิดว่าเมืองจะไปได้ในอนาคตทุกคนต้องร่วมมือกันเป็นอันหนึ่งกันเดียวกันนะแล้วก็ครอบครัวเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องไปเดินห้างแล้วมามาสวนนี่แหละมีกิจกรรมเรามีดนตรีในสวนมีหนังกลางแปลง มีกิจกรรมดีๆให้เด็กต่อไปผมว่าชีวิตคุณภาพชีวิตจะดีขึ้นครับแล้วผมว่าพวกเราจะมีความสุขมากขึ้นต้องขอบพระคุณธนาคารไทยพาณิชย์สำหรับกิจกรรมดีๆแล้วก็เชื่อว่าไม่ใช่กิจกรรมสุดท้ายนะฮะคงมีอีกหลายร้อยกิจกรรมที่ไทยพาณิชย์พร้อมที่จะเสนอให้กับประชาชนนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมาก ๆ ที่เห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย เจอแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าโอ้ happy มากที่เขาเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญของเด็กเล็กค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ มองเห็นว่าแบบผู้ปกครองต้องการอะไรจริงๆ อันนี้มันได้ประโยชน์จริงๆเลยค่ะ ดีมาก แล้วก็อยู่ในสวนรถไฟซึ่งแบบร่มรื่น ก็น่าจะได้มีโอกาสได้มาบ่อยๆค่ะ ต้องขอบคุณมากๆเลย
ในโอกาสนี้ ธนาคารได้เปิดตัวโครงการ หนึ่งต้นเพื่อโลก หนึ่งต้นเพื่อเรา เป็นกิจกรรมที่ธนาคารไทยพาณิชย์เล็งเห็นความสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อม โดยการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้แก่เมือง ชุมชน และประเทศ สอดคล้องกับแนวนโยบายในการปลูกต้นไม้ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวของกรุงเทพมหานคร โดยคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยดรวิชิตสุรพงษ์ชัย นายกกรรมการธนาคารไทยพาณิชย์ได้ร่วมกันปลูกต้นอินทนิลเพื่อเป็นที่ระลึกในกิจกรรมดังกล่าว และจิตอาสาพนักงานธนาคารกว่า สามสิบ คน ได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ สองร้อย ต้น ณ สวนวชิรเบญจทัศน์ และอีกส่วนหนึ่งนำไปปลูกในที่พักอาศัยของตนเอง ซึ่งธนาคารมีเป้าหมายที่จะปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ครบ หนึ่งแสน ต้น ภายในระยะเวลา สี่ ปี โครงการนี้ธนาคารจัดขึ้นเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนโครงการปลูกต้นไม้ล้านต้นของกรุงเทพมหานคร
อย่างต้นไม้นี่ก็เป็นโครงการน่าสนใจนะเราประกาศปลูกต้นไม้หนึ่งล้านต้นตอนที่ผมเข้ารับตำแหน่งนะเดือนเดียวก็มีคนร่วมแล้วหนึ่งล้านสามแสนต้นครับคำว่าเมืองแบ่งปันสำคัญนะใครมีมาแบ่งปันกันกทมเองไม่ได้มีพลังอะไรเยอะนะหน้าที่เราคือยกมือไหว้ขอความช่วยเหลือประสานขอความร่วมมือต่างๆซึ่งธนาคารไทยพาณิชย์ผมว่ามีบทบาทสำคัญมาก
พร้อมนี้ได้ส่งมอบสื่อการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อม ผู้พิทักษ์รักต้องเลิกให้แก่โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียน เพื่อส่งเสริมและปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนตระหนักถึงความสำคัญ ร่วมกันอนุรักษ์และรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วย